นี่นะครับ แล้วก็ตัวหม้อนะครับ แล้วก็เหมือนเขาจะแถมสกอตไบรท์มาให้ด้วยนะครับ
Let's go.
ก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mungkorn online อีกครั้งครับผม และวันนี้นะครับก็จะมา review เจ้าตัวที่อยู่ตรงหน้าผมนี้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ต้องบอกแล้วนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ เพราะว่ารูปภาพก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าหม้อไฟฟ้าของ simplus นั่นเองนะครับ ซึ่งหม้อเก่าผมเนี่ยใช้มา 4-5 ปีแล้วนะครับ น้องก็ขิดแล้วเรียบร้อยนะครับ กับหม้อราคา 500-600 นะครับ ใช้มา 5 ปีก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ แล้วก็อยากลองเปลี่ยนมาใช้แบรนด์อื่นดูบ้างนะครับ ก็เลยลองสั่งของ simplus ดูนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเจ้า simplus เนี่ยมาแรงเหลือเกินนะครับ แล้วก็ สั่งมานะครับ ที่หน้ากล่องเนี่ยเขาเหมือนจะเขียนชัดเจนเลยนะครับว่าเรื่องของประกันคุณภาพนะครับ 1 ปีนะฮะ แล้วก็ รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวหม้อนะครับใช้กำลังไฟ 1,000 วัตต์นะครับสำหรับหม้อ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกเอ่ย ความร้อนที่ได้นะครับ ก็อยู่ที่ 50-60 เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักที่รับได้นะครับ 1.8 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งหม้ออันนี้นะครับก็เป็นหม้อรุ่นล่าสุดของปี 2024 เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง unbox พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง unbox กันเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ สั่งออนไลน์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะส่งเร็วตลอดนะฮะ วันเดียวถึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็มีโค้ดส่งฟรีคูปองส่วนลดมากมายนะครับ ซึ่งราคาที่ผมได้มาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 500 นิดๆเท่านั้นเองนะครับ ก็ดูตามห้างก็เท่ากันนะครับ แต่ว่าเราเสียเวลา เดินไปซื้อนะฮะ แล้วก็ อาจจะไม่ได้เปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยแบรนด์ simplus นะครับ ก็ค่อนข้างจะมาแรงพอสมควรนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ อย่างแรกฝาหม้อนะฮะ แล้วก็เจ้าตัว อะไร สำหรับนึ่งนะฮะ อันนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ แล้วก็ตัวหม้อนะครับ แล้วก็เหมือนเขาจะแถมสกอตไบรท์มาให้ด้วยนะครับ แปลกๆดีแถมสกอตไบรท์มาให้นะฮะ และเจ้านี่ก็คือพระเอกของเรานะครับหม้อ simplus นั่นเอง ขออนุญาตเก็บสกอตไบรท์ที่ไม่เกี่ยวก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็หม้อค่อนข้างจะกว้างกว่าตัวเดิมที่ผมเคยซื้อมานะครับ แล้วก็เหมือนเขาจะเป็น เคลือบสารอะไรด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้ก็จะเป็นคู่มือ นะครับสำหรับ ไอเทมต่างๆของ simplus นะครับ เตารีดผมก็เคยเอามา review ให้ดูแล้วนะครับที่เป็นเตารีดไอน้ำนะครับ แล้วก็หม้อผมสั่งน่าจะเป็นรุ่นกลางนะฮะรุ่นนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยว ลองประกอบดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นสำหรับนึ่งอะไรนะครับหม้อค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว นี่นะครับ พอประกอบแล้วมันก็ค่อนข้างจะยาวอยู่นะครับแล้วก็ มีการปรับไฟได้2ระดับนะครับตรงนี้ นี่นะครับโอเคประมาณนี้ รู้สึกว่าปุ่มค่อนข้างจะ ปรับโอเคอยู่นะครับวัสดุ การประกอบนะครับไม่ได้กองแกงนะบอกไว้ก่อน นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นไฟสถานะเครื่องนะครับว่า เครื่องเนี่ยไฟเข้าหรือเปล่านะครับเครื่องทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ3หัวแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันของ simplus นะครับ ประมาณนี้คู่มือไม่มีนะครับเนื่องจาก การใช้งานน่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค เท่าที่ลองก็เดี๋ยวจะมี ก็เดี๋ยวจะลองทำอาหารนะครับกับ เจ้าตัวหม้อ simplus ให้ดูนะครับ ซึ่ง อันนี้ดีหน่อยนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับหม้อเนี่ย ราคาเรท 500-600 นะครับหรือว่า 400-500 เนี่ยปลั๊กเนี่ยจะเสียบแล้วมันไม่ค่อยแน่นนะครับแต่ว่าของ simplus เนี่ยค่อนข้างจะแน่นดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเคลือบสารกันติดอะไรมาหรือเปล่านะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามา ทดสอบนะครับการต้มน้ำนะครับซึ่งเดี๋ยวจะลองเทน้ำไปที่ 1.5 ลิตรนะครับ แล้วก็ลองต้มดูนะครับว่า น้ำปริมาณ 1.5 ลิตรนะครับจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับโอเค ซึ่งเดี๋ยวจะลองปิดฝาดูนะครับ ฝานี้ก็ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยเขาได้เคลือบกันสนิมมาหรือเปล่านะครับ เนี่ยช่วงตรงน็อตตรงกลางนะครับ ถ้าไม่ได้เคลือบมาก็แย่นิดนึงนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเคลือบมานะครับ แล้วข้อดีเลยก็ตัวฝานี้นะครับ มีกระจกมองเห็นด้านในด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นรูระบายนะครับ เพื่อไม่ให้แบบว่าพอ มันเริ่มมีแรงดันนะครับ มันจะดันออกมามากเกินไปนะครับ อ๋อลืมพูดถึงความกว้างของตัวหม้อเลยนะครับว่า ตัวหม้อนะครับกว้างแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะลองวัดจากตัว นี้ให้ดูนะครับว่าความกว้างนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวหม้อนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 22 เซนติเมตรนะครับ22 เซนติเมตรครึ่งนี่นะครับ แล้วก็ ความสูงของตัวนี้นะครับอยู่ที่ 7 เซนติเมตรนะครับ โอเคแต่ว่าตัวหม้อนี้นะครับลึกลงไปอยู่พอสมควรนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณนาทีครึ่งแล้วนะครับ ในส่วนที่เขาอธิบายมานะครับเขาก็บอกว่า มีการกระจายความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ มีการตัดไฟอัตโนมัตินะครับเมื่อน้ำในหม้อแห้งหรือว่าอุณหภูมิสูงเกินไปนะครับ ส่วนของไฟเบอร์2เนี่ยจะเป็นกำลังไฟ600วัตต์นะครับแล้วก็เบอร์1ก็คือ300วัตต์นะครับ แต่ว่าในกล่องอ่ะเขาบอกว่า ความร้อนตรงนี้นะครับความร้อนสูงสุดเนี่ย 1,000 วัตต์นะฮะไม่รู้ว่าจะเชื่อไหนดีเหมือนกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ3นาที45วินาทีครับ นะครับเริ่มแล้ว ผ่านไป5นาทีแล้วครับ นี่นะครับ ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 6 นาทีนะครับ น้ำเดือด โอเคครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปก็จะลองทอดไข่โดยไม่ใช้น้ำมันดูนะครับ เดี๋ยวลองทอดดูครับ ถอกเลย ถอกไข่เลย
ให้กระทะมันร้อนก่อน
มันร้อนอยู่แล้ว คิดว่ามันเย็นแล้วเหรอ
ใช่ ไหนยังไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลยขาวแล้วนะ นี่นะครับ อยากลองเช็คดูนะครับว่า ถ้าทอดแบบไม่ใช้น้ำมันนะครับ ไข่มันจะติดกระทะหรือเปล่านะครับ ไม่ลองครับสไลด์ซ้ายขวา
กระทะมันยังไม่มีเลย
เหรอ
จะทำอะไร
อยากรู้มันติดไหมฉันว่าติดแล้วล่ะ
เธอติด
ก็พอได้นะ นี่นะครับลองทอดไข่ดู ก็ถือว่า ไม่ติดกระทะนะครับอันนี้ ลองทอดแบบไม่ใช้น้ำมันนะครับ โอเค เอามันอยู่กลางๆนี่ โอเคครับก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็จะยุ่ยๆนิดนึงนะฮะไม่เคยลองทอดในหม้อมาก่อนนะครับ โอเค ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เหมือนมันจะตัดไฟอัตโนมัตินะครับ เมื่อไฟถึงระดับแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวลองตักเลยไหม
เออ
ตักเลย ลองตักเลย แต่ว่าข้างบนยังไม่สุกเท่าไหร่เลย โอเค นี่นะฮะ ก็จะมีช่วงนี้ นี่ก็ขูดออกง่ายนะครับเนี่ย โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ใครที่ ไม่อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครไม่อยากจะ ทอดอาหารแบบใช้น้ำมันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ทอดในหม้อ simplus แบบนี้ได้นะครับ รวมถึง หากต้องการใช้น้ำมันจริงๆนะครับ ก็สามารถเอาฝาหม้อเนี่ยปิดไว้อย่างนี้ได้นะครับ ป้องกัน น้ำมันกระเด็นนะครับ โอเค ประมาณนี้ ซึ่ง ถึงจะปิดฝาหม้ออย่างนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันก็เป็นกระจกนะครับ เราสามารถดูได้ว่า อาหารที่เราทำอยู่นะครับ สุกหรือยัง โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ review เจ้าตัวหม้ออเนกประสงค์ simplus ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมก็ว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับด้วยความที่เขาเคลือบสารป้องกันอาหารติดหม้อนะครับ เวลาเราทำอะไรนะครับ อันนี้เนี่ยเหมือนเราไม่ได้แค่ต้มอย่างเดียวนะครับ เราจะทอดจะผัดอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถผัดในหม้อตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงด้วยขนาดหรือว่า ส่วนที่นึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ เราก็พื้นที่เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ เราก็ทำอะไรได้มากขึ้นด้วย แล้วก็ความร้อนระดับนี้นะครับ ผมก็คิดว่าการทำความร้อนของมันเนี่ยก็ค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับ กับราคา 500 นิดๆนะครับ รวมส่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับสินค้าออนไลน์ในราคานี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไปที่ description หรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ก็สามารถเข้าไปตามไปแทงกันได้เลยนะครับ ก็ ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นอะไรดีๆนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Let's go.